ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อทิ้งขยะนะครับ กลิ่นมันแรงนะครับ นะฮะ ที่ผมพามานะครับ ที่จุดนี้จะเป็นเตาเผาขยะนะครับ เตาเผาขยะมีหลายแบบนะครับ แต่เตาเนี้ย นะครับ ได้มาไม่รู้ว่าโครงการปีไหนนะครับ หลายปีแล้วนะฮะ น่าจะเป็น 10 ปีแล้วมั้ง เดี๋ยวให้คุณตาลองเปิดให้ดูนะครับ ด้านในว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ จริงๆ เตานี้นะฮะ ใช้ระบบไฟ 3 เฟส คือใช้ไฟแรงมากเพื่อที่จะใช้ในการเผาขยะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานนะครับ มันทิ้งร้างมานานแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ระบุนะ ไม่บอกพิกัดว่าอยู่ที่ไหนนะครับเนาะ แต่พาให้มาดูนะครับว่าลักษณะของเตาเผาขยะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าอะไรนะฮะ เหมือนเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สามเฟสหรือเปล่านะครับ หรือใช้ถ่านเผาหรือยังไง พอรู้ไหมครับ ตารู้ป่ะ เอาง่ายเหมือนเมรุมาศอะครับ นะครับ ก็มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บางพื้นที่นะครับ ไม่ได้อยากได้เตาเผาขยะนะครับ เตาเผาขยะ อันนี้ก็มีขนาดด้านหน้านี่ประมาณ 2 เมตรคูณ 2 เมตรเนาะ ความกว้างความลึกนะครับ แล้วก็มีท่อนะฮะ นะครับ ลักษณะเป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ด้านในเป็นปูนนะครับ นี่นะครับ จริงๆ แล้วตัวนี้นะครับ ถ้า เราได้เตาเผาขยะนะครับ ไปบางพื้นที่ ที่มันอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ เตามีหลายแบบนะครับ มีแบบที่เผาธรรมดาปกติ แล้วก็เป็นปล่องควันลักษณะแบบนี้ คล้ายๆ กับเมรุมาศนะครับ แล้วก็เป็นเตาเผาแบบ 2 ระบบ 2 ก็คือเผารอบแรกก่อนนะครับ รอบ 2 เผาแบบไฟแรงสูงเลยนะครับ แล้วก็คือทำให้ ไม่เสีย เขาเรียกไม่เป็นมลภาวะเป็นพิษนะครับ ทางอากาศเนาะ นะฮะ ก็จะมีอยู่ 2-3 แบบ อันนี้คือผมไม่ได้มีข้อมูลเยอะนะ เรื่องเตาเผาขยะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ผู้ที่เชี่ยวชาญเขามาแนะนำอีกทีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องขยะนะครับ เนี่ยนะฮะ เราดูนะครับ ขยะ เนี่ย นะครับ มันจะต้องใช้เวลากี่ปีในการกำจัดนะครับ คือมันลำบากมากเนาะ แต่จริงๆ ระบบการจัดการจริงๆ แล้วเนี่ย ก็คือหนึ่งเลย การแยกขยะนะครับ การแยกขยะประเภทขยะต่างๆ เนี่ย มันจะช่วยให้การจัดการขยะเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ นำมาซึ่งนะครับ ถ้ามีเตานะครับ กำจัดขยะในบางส่วนได้ก็จะดีมากเนาะนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญนำเสนอว่าเตาเผาขยะแต่ละแบบเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ พอทำเสร็จแล้วต้องดำเนินการอะไรต่อ ตรวจสอบอะไรไหม ต้องดูแลยังไงนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าได้มาแล้วไม่มีการดูแลมันก็จะปล่อยร้างแบบนี้นะครับเนาะ นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ ก็รอติดตามชมต่อไปนะครับว่าผู้ที่ผมจะนำมาให้ความรู้เนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วเป็นไปได้ไหมที่ ผู้ที่นำความรู้มานำเสนอเนี่ย มันจะทำได้จริงแล้วแก้ได้จริงเรื่องปัญหาของขยะนะครับเนาะ อันนี้ก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการ ให้ชาวบ้านมารับเหมาซื้อขยะ บางส่วนไปจำหน่ายนะครับ แต่จริงๆ อ่ะขยะที่เอาไปขายเนี่ยมันมีวิธีจัดการอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ขายไม่ได้ก็คือตรงนี้ เนาะ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็ วันนี้ก็จะจบแค่นี้เดี๋ยวเพราะว่า น้องหมาไม่พอใจแล้วนะฮะ เดี๋ยวไม่รบกวนคุณยายนะครับเนาะ